ไปตลาดได้แตงโมมาสองหน่วย คุณยายอันลำปางล่ะ พาแต่บักแตงโมสู่กินมื้อใดก็ได้ อยากนำเพิ่นแหม ก็เลยซื้อมากินมื้อนี้พี่น้องจ้า ไปจ้ะ เริ่มบรรเลงเลยจ้า กินจ้าพี่น้องจ้า แดงดีอยู่จ้าพี่น้อง อู้ สวยงามจ้า ใส่บ่ล่มจ้า เลือกเองเด้พี่น้องจ้า ยายวรรณเลือกเอง <laughs> จ้า โอ้ย เก็บมันหลุด <laughs> แตงโมยั่วๆ นี่จ้าทุกคน น่ากินไหมคะ <laughs> อร่อยอร่อยจ้า แตงโมผ่าเสร็จแล้วจ้าทุกคน แดงจ้า ใส่บ่ล่มจ้าพี่น้องจ้า <laughs> มาจ้า กินแตงโมด้วยกันจ้า เองจ้า แซ่บพี่น้องจ้า ไปกินสมใจแล้วจ้า